ผมว่านะตอนเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไม่สำคัญไอ้นี่ดีกว่า สิ่งสำคัญคือไอ้นี่ ผมอยากได้ไอเทมมากกว่า โอ้โหถามจริงเหรอครับ โอ้ไม่ อันนี้อันนี้ จาวันจาวัน ถามจริงครับ ธนูไม่มีเชื่อไหมไม่มีธนู โอ้ โอเค มา รอบนี้ไม่เอาโซนเรื่องความเร็วได้ไหมเนี่ย อันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน ขอ prismatic ชิ้นแรกได้ไหม prismatic ชิ้นแรกเลย prismatic prismatic ผมอยากได้อาเชียนอาไข่ อาเชียนอาไข่ระดับสาม ไม่ใช่อาเซียนอาเซียนอะไรล่ะ Ancient Ancient Archive โอ้กูอาร์คอาร์คเรียลผู้ถามจริง หนึ่งโหวต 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 หนึ่งโหวตขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทำไอเทมได้ทองได้ไหม ซื้อมันให้หมดอะบอกเลยว่าซื้อให้หมด โอ้โห เฮ้ย Pandora Bench Pandora Bench จัดมาสิ งานนี้ อืมขายที่ยังไม่ไม่ใช้ เอ่อเดี๋ยวนะ อัพเลยแล้วกันอัพเลยแล้วกัน สลับตรงนี้ตัวหนึ่งโอ้ที่เต็มว่ะ โอ้โห ขายตัวนี้ เงินสิบต้นเกมเราต้องชิงความได้เปรียบหรือเปล่า ก็คือเนี่ยเนี่ยไหนไหม Glass Industry ได้ทองทุกครั้งที่คุณสร้างไอเทม ดู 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 ชิ้นเดียว มีอยู่ชิ้นเดียว มันมีอยู่ชิ้นเดียวแล้วจะผมจะสร้างยังไง เออ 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 แตกเอาเราแตก ผูกกรอดได้อีก ขอร้องเลย ขอร้องเถอะพี่ สักตัวหนึ่งไม่ได้อีกนะฮะเหลือไว้ทำไมในเลือดติ่งเดียวห้าสิบเลือดห้าสิบ ตะหลิว โอ้คาลิปต้าบินไปแล้ว ขอตะหลิวได้ไหม ขอตะหลิวเธอ ตะหลิวตัว ไม่ทัน บอกเลยว่าไม่ทัน ตะหลิวมาทำอะไร นั่นเดี๋ยวทำอะไร ดิมัสเซีย ดิมันเซียเก้าตัว ดิมันเซีย ไม่รู้อะเดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ย โอ้ โอ้ ลงไป ดิมันเซียจะเก้าตัวไหม ดิมันเซียจะเก้าตัวหรือเปล่า ถ้าถ้า Kayle มันออกอีกสักสองสามตัวที่ผมเล่นดีมาเซียยาวเลยนะผมไม่เล่นละไอ้ชโดไอเซอร์ ดูจะทรงละ ดูจะทรงละรอบนี้ก็น่าจะมีคนใช้คาริสตาเยอะเหมือนกัน ดีมาเซียหนึ่ง นี่ไง นี่ไง ผมบอกว่าเล็ง speed ครับ ไม่โดน Kayle ด้วยต้องวาง Kayle ไว้ข้างข้างๆหน่อย เฮ้ยเอาเราชนะเนี่ย โอ้ไม่ไม่ไม่เราแพ้เราแพ้เราสู้ไม่ได้ เออเห็นป่ะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ตราบใดที่ Kayle ไม่มีไม่มีกุนซูไม่มี Rageblade เราก็จะสู้ใครไม่ได้เลยโอเคครับผมได้ comp ในดวงใจแล้ว เดี๋ยวใส่ Slayer ให้ลักซ์ไม่งั้นก็ ให้การเรน ขอธนูกับคาถาเวทอะแค่นั้นแหละ ต้องรีบขึ้นเวลหกไม่งั้น Kayle ไม่จุติ จงมาจงมาจงมาอ้าว โอ้โหไม่มา วินซอฟวอร์ กาลิโอ skill กว้างขึ้นอย่างนั้นเหรอ unit ตายส่ง item ต่อ ผมว่านะตอนเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไม่สำคัญไอ้นี่ดีกว่า สิ่งสำคัญคือไอ้นี่ ผมอยากได้ item มากกว่า โอ้โหถามจริงเหรอครับ เดี๋ยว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  โอเคโอเคดีดีดี หาธนูมา Kayle ไม่เอา อะไร Kayle ตัวหนึ่ง สวยงามมาก ไปละเจอกัน ไปละเจอกัน ขายทิ้ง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 ไม่ใช้ละ แล้วก็เดี๋ยวหากาเรน หากาเรนลงอีกตัวหนึ่ง ไปเอาธนูไปเอาธนู ไปเอาธนูด่วนๆเลย อ่าเลนใจโอเคครับผมว่าเขาคงจะไม่ตกมาอยู่ออกคู่แรกนะ แต่มันอีกรอบนึงเนี่ยมันอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ Garen my brother
Is my home,
I knew you would come
but I will never forget Ionia.
เดี๋ยวไป เก็บสเวนไว้ โอ้ ลงอ่ะเอานี่เอานี่เดี๋ยวเปลี่ยนร่าง หืม งานลำบากแล้วไง หายสองตัว จาวานกับลักซ์แล้วมีคนเล่น Strategist ต้องไปแย่งกันอีก โอเค เอาอยู่ครับผมบอกเลยว่าเอาอยู่ Multicaster สี่ตัว skill สองรอบ แต่ไม่ใช่ปัญหากับเราสำหรับเรา ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ไม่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 มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สินุ่ม โอ้จบละ เทล เดี๋ยวเดี๋ยวหา Rageblade เดี๋ยวหา Rageblade ให้ ไม่ต้องห่วง ตีอื่นซะไม่มีเนี่ย Rageblade Rageblade ธนูโอ้ถามจริงเหรอครับธนูก็ไม่มี ต้องมีต้องมีไม่มีเราแตกบอกเลย เอานี่มา มาคาริโอมา ไม่ใช่อะไรผมอยากได้ของ ไม่ได้อยากได้ของ อยากได้กาลิโอ ตัวใหญ่ๆ กุนซูเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยนะ ผมได้ดิมาเซียตั้งแต่รอบสองหนึ่งเลย เพื่อนในกุนซู ตอนนี้กุนซู Rageblade ไม่ใช่ Rageblade เป็น Reckoning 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 เป็นกุนซูแห่งแสง Rageblade แห่งแสง โอเคธนู นูขอแค่ธนูมันยากตรงไหน ไหนดิ อ้าว สาม สี่ เราเริ่มมาแล้ว ต้องมีธนูไม่มีธนูไม่ได้ ทีนี้ตีตีเร็วขึ้นนิดนึงก็ยังดี ปั่นครับยอดรักนักปั่น ปั่นปั่นปั่นมันได้ลักไปแล้ว ไม่นะ ตัวหนึ่ง ได้ไหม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  ยอดรักนักปั่นเอาอยู่ไหม ปั่น ปั่น ปั่นดิเอาดิเอาดิวัดไซส์กันไปเลยอะ ธนู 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 ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวตานเวท เอาตานเวท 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 อืม แล้วก็เปลี่ยนสเวนให้กลายเป็นหน่วยรบแนวหน้าของเรา เจ็ดตัวว่ะ เจ็ดตัวว่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวพออัพแปดแล้วเอาลักซ์ลงแล้วเดี๋ยวเอทอกลงเลยก็ได้ นี่ลักซ์มาแล้ว นี่ไงเห็นปะโอเค แล้วก็เอาสเวนอัพเลย แล้วเดี๋ยวหาเอทอกลง หาเอทอกลง ไม่ใช่ไว้นี่ไว้นี่ โอเค ผมว่าเดี๋ยวทำลักซ์หรือว่าจาวานดาวน่าจะได้ ผมมี Pandora Base ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ดูดิป่ะ พอมี Rageblade แล้วดูดิ ดูดิ คนละเรื่องกันเลย แล้วประเด็นคือเนี่ย ทั้งเกมมาหยิบธนูไม่ได้สักอันเลย ขนาดว่าดูดิ ดูดิ เอา Big Grab Bag มา เอา Earth Grab Bag มา ธนูอยู่ไหน ธนูอยู่ไหน โคตรคอนเทนต์น่ะ หาธนูไม่เจอสักอันเนี่ย อ่าดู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 ธนูไม่มี เชื่อไหม ไม่มีธนู โอ้ไม่มีธนู ธนูอยู่ โอ้ยเดี๋ยวได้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 แล้วธนูอยู่แห่งหนใด ธนูอยู่ไหนตอนนี้ผมว่าผมต้องหวังพึ่งให้ไอ้ไอ้ได้แมงแสงออกเป็นธนูแล้ววะ ออกเป็น Rageblade ยิลิตมา เออเอาอยู่ เนี่ย comp นี่เป็น comp ที่คนลืมจริงๆเนี่ยมันบางทีมันก็โหดในตัวของมันนะเห็นปะ แต่ว่าผมล่อ Slayer ไปสี่อะแบบใช้ใช้ใช้แสนไปแล้วสองอะ เดี๋ยวผมหาลักดีกว่า หาลักดีกว่า ต้องหาลักต้องหาลัก อุ้ยไม่ใช่ไม่ลักไม่ออกอาเซียออก อู้นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออนี่ไงมาแล้ว ไม่ลักก็จาวานอะขอสักตัวหนึ่ง ให้เป็นสามดาว เดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้จะเก็บเงินขึ้นเวลเก้านะ เพราะว่าเคียวจะได้ตีแบบทีๆขึ้นหน่อย โอเค ผมว่า comp ผมมันแพ้ comp Invoker ว่ะ มันแบบ Invoker ที่เป็นคาม่าแบก เพราะว่า comp นี่มันต้องแบบอยู่ติดกันอ่ะแล้วคาม่าแบบโอ้โหยิงทีกระจายแหลก ดิมาเซีย ดิมาเซีย ตีเข้าไปเอาว่าชนะสเตรจิส สุดยอดครับ เป็น anti-meta ที่ถูกลืมจริงๆว่ะ comp นี้ โอ้โห จริงๆอาเซียใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งรอบนี้เซนจูนี่ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง เชื่อเขาเลย เชื่อเขาเลย เดี๋ยวก่อนลักสามอ่ะ หก แล้วคนนี้เก้าโอ้โหเลยสามตัวเฮ้ยไม่ สิบข้างหลัง หายากว่ะไม่สุ่มดีกว่าเดี๋ยวผมเน้นให้แพนโดราเบสมันออกดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเก็บตังค์ขึ้นเวลเก้าเลย อ่าดูดิตีอย่างช้าเลยตีโคตรหนืด เอาดิตีโคตรช้า เอาดิตีแบบหนืดๆเอาดิ ถ้าไม่ได้ลักช่วยนี่คือน่าจะแตกกันเนี่ย เพราะว่าเคลตีอืดมาก อุ้ยโทษทีครับ ลมในท้องมันเยอะ ฮุนซูเรสเบลด เรสเบลด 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 โมโหโมโห อืม เอาเข้าไป เฮ้ย มันช่างเรื่องมันช่างน่าเศร้าจริงๆอุ้ยเช่นว่ะ ไม่ซื้อดีกว่า ไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวนะ เออ สลับตัวนี้ลงมา ก็คือ เออโซเวนก็แบบ หนึ่งดาวทั้งเกมเอาดิ อย่างนี้ดีกว่า เฮโซ โอ้ย มันออกขวาได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแต่พอปัดขวาปุ๊บมันจะมาทางนี้ดิ ตีมันให้แตกก่อนมันจะมาได้ไหม อุ้ยมาทางนี้ก่อนป่ะมาทางนี้ก่อนป่ะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพอตีเสร็จปุ๊บมันออกขวานี่ไง เนี่ยโอเป็นตัวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่มันก็โหดอยู่ แต่ถ้าล้วงไม่ได้ก็แบบนี้ เอาว่าเอาว่าเออ ราสัญลักษณ์นี่มันดีจริงๆเว้ย ไหน อยากให้เล่นมากอ่ะ อยากให้เล่นมากอ่ะฮะ อยากให้เล่นมากอ่ะ I will not กินผัดเผ็ดรู้จักเปล่า ขอคนไม่กินผัดเผ็ดหน่อย อุ้ยแย่แล้วว่ะ มันมากระจุกตรงนี้ก่อนโดดตรงนี้โดนโซน่ารอด นี่ไง เอ้ยดีแล้วยังไม่ยังไม่ได้ใช้ skill สวย โอเคครับ แล้วทีนี้ก็ กระโดดอีกทีนึงสวยครับจีแตกเรียบร้อย เฮ้ยต้องหาเราต้องซื้อ อาเซียดักเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวอาเซียสามดาว เฮ้ยนี่นี่มาพอดีเลย เสร็จผมมาสิ กี่รอบนี้ เสร็จสิเสร็จสิ ซื้ออาเซียดักไว้แล้วหนึ่ง ลักสามเออข้างหลังไม่มี สามหก ไอ้นี่เก้าสิบสิบเอ็ด เหลืออยู่ตัวเดียว คือแบบเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนร่างเป็นลักสามจริงตัวหนึ่ง โอ้ โอเค โอเคเงินเราค่อนข้างจะเยอะครับ เงินเราค่อนข้างจะเยอะ เอ่อ นี่กัน หายทิ้งไป ห้าสิบหก ไม่เป็นไรเราไม่รีบเราไม่รีบเราไม่รีบ เราเก็บอาเซียไว้ ป้องกันการได้สามดาวณจุดจุดนี้ไม่มีใครหารักสามดาวได้แล้วแน่ๆ เอสโอ โอเคแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คนนี้ต้องแตกก่อน ต้องให้คนนี้ต้องให้แตกสักคนหนึ่งก่อน อาลี่อยู่บนแท่นอยู่ สวยโดดหนึ่งยังไม่ใช้ skill โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีโดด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  โดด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 โอ้ไม่ทัน ไม่เป็นไรชนะอยู่ เออ เอาว่ะ เอาวะไม่ออกสักตัว สามหก ลงอะไรอีกตัวหนึ่งดี ทุกคนนอตอีกตัวหนึ่งสเลเยอร์เกวนน่ะ เกวนอยู่ตรงนี้ ออติแคส จริงๆลงทีโมเอาเอา strategist เพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้นะ มาทางนี้มาทางนี้มากลับไปทางนี้แล้วก็ตีกลับไปทางนี้ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไปทางนู้นโอเคดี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  ตีฟรีงานนี้ อุ้ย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 ไม่ตายครับผมอึดอึดอึดมาก เรียบร้อยสุภาพเป็นต่อ จบ อืมไปแล้วหนึ่งคน แต่เดเจเยอะมาก อู้กาลิโอเยอะเอ้าเย่อย่างนี้ซีแจม ไปเดี๋ยวเก้าละ เอทีทีหน่อยกาลิโอไม่เอา หายากแล้วเวนสวยมากครับ หาตัวละครก่อน เฮโซ เฮโซ เจอคนนี้ป่ะ เฮ้ยโอ้โหถามจริง ต้องได้อยู่มั้ยต้องได้อยู่ต้องต้องต้องได้อยู่ เอาดิเอาดิสเลเยอร์เราห้าตัวเอาดิ โอ้โหโอ้สุดยอดครับแตกเรียบร้อย เออเรียบร้อยหาลักซ์ หาลักซ์ อ้าว โอ้โหอดละ ทำไมอ่ะทำไมเราอยากได้ลักซ์สามดาวอ่ะ